พี่น้องทั้งหลายครับ สิ่งที่ อยากจะกราบเรียนกับพี่น้องประชาชนเพื่อขอความร่วมมือก็คือ ขอให้ บรรดาพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมชุมนุมทั้งหลาย ได้ออกมาเสียจากการชุมนุม เพราะว่า ไม่สามารถจะปล่อยปละให้คนเหล่านี้ได้ไปก่อเหตุที่เกิดความเสียหายให้กับบ้านเมืองได้อีกต่อไป สิ่งที่กังวลใจมากที่สุดก็คือ พวกผู้ก่อการร้ายจะทำร้ายประชาชน เพื่อที่จะโยนความผิดให้กับเจ้าหน้าที่ แล้วจะได้ฉวยโอกาสสร้างสถานการณ์ให้ขยายตัวใหญ่โตยิ่งขึ้น สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชนก็คือ กลับบ้านได้แล้วครับ ให้การเมืองได้มาแก้ปัญหากันโดยวิถีทางทางการเมืองต่อไป ผมขอถือโอกาสนี้กราบเรียนส่งข่าวไปถึงบรรดาญาติมิตร ครอบครัวของผู้ที่มาร่วมชุมนุม ขอได้โปรดหาหนทางติดต่อ ให้ผู้ร่วมชุมนุมนั้นได้เดินทางกลับบ้าน แยกตัวออกมาจากการชุมนุม